การกินถั่วแล้วก็พริกทำให้เกิดมะเร็ง ซึ่งมันปนเปื้อนจริงนะคะของอะฟลาท็อกซิน แล้วก็ออกราท็อกซินในพริกแห้งแล้วก็ในถั่วปนเปื้อนจริง
สำหรับอันตรายของสารพิษจากเชื้อรานะครับก็เป็นที่ทราบกันดีว่าตัวอะฟลาท็อกซินเป็นสารก่อมะเร็งนะครับแล้วก็สารพิษเชื้อราชนิดอื่นก็ส่งผลต่อไตหรือว่าอวัยวะภายในนะครับซึ่งถ้าเราได้รับสารพิษจากเชื้อราอย่างต่อเนื่องก็มีโอกาสที่จะเป็นมะเร็งหรือว่าทำให้เกิดการกลายพันธุ์นะครับ
แต่ว่าเราก็ได้แสดงเรื่องของการประเมินความเสี่ยง เราก็พบว่าในกรณีของถั่วเนี่ยจริงๆแล้วการเกิดมะเร็งเนี่ยจากอาหารพวกนี้ซึ่งปนเปื้อนสารพิษจากเชื้อราพวกนี้มันมีปัจจัยร่วมด้วยนะคะ กล่าวก็คือหนึ่งปัจจัยของ host ก็คือตัวที่ผู้รับประทานเองหรือผู้กินนั่นแหละ คนกินถั่วแล้วก็ต้องเป็นโรคนะคะเฮปาไตติส บี ด้วยเนี่ยอันที่สองปริมาณที่ปนเปื้อน แล้วก็อันที่สามก็คือปริมาณของอาหารที่ทานเข้าไป สารพิษทั้งสองสารเนี่ยมีความสำคัญก็คือว่าหลังจากมันผ่าน process ของการต้มการให้ความร้อนแล้ว มันไม่สามารถทำลายได้หมดเหมือนเชื้อโรคมันยังมีคงอยู่ เพราะฉะนั้นเราจะทำยังไงในฐานะผู้บริโภคจะบริโภคยังไงเพื่อที่จะหลีกเลี่ยง มันก็สามารถจะทำได้หลายวิธีค่ะวิธีแรกก็คือการที่จะเลือก ถ้าสามารถจะเลือกถั่วเลือกพริกคัดสิ่งที่เสียเม็ดที่ดำออก ซึ่งอาจจะเป็นร่องรอยนะคะของเชื้อรา เรื่องที่สองนะคะอย่ากินซ้ำก็จะช่วยได้ในการที่จะป้องกันเรื่องของสารพิษเชื้อรา
ซึ่งการตรวจสอบเพื่อเฝ้าระวังการปนเปื้อนเนี่ยจึงมีความสำคัญนะครับห้องปฏิบัติการเราจึงรองรับการตรวจสอบในด้านนี้สำหรับประเด็นเรื่องความปลอดภัยอาหารโดยเฉพาะเรื่องของไมโครท็อกซินนะครับที่เป็นที่วิตกกังวลในขณะนี้นะครับจากสถานการณ์แล้วก็ตัวรายงานการวิจัยที่ทางมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เราได้ศึกษามาก็พบว่าถึงแม้ตัวอย่างจะมีการปนเปื้อนนะครับแต่ว่าระดับของการปนเปื้อนก็ยังอยู่ในระดับที่ไม่เกินเกณฑ์มาตรฐานซึ่งก็ขอให้ผู้บริโภคนะครับให้ความมั่นใจเพราะว่านอกเหนือจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์แล้วหน่วยงานภาครัฐก็มีการเฝ้าระวังนะครับสุ่มตรวจตัวอย่างอยู่เป็นประจำรวมถึงผู้ผลิตนะครับก็จะมีการควบคุมคุณภาพของการผลิตวัตถุดิบแล้วก็ตอนที่นำมาส่งออกให้ผู้บริโภคนะครับเพราะฉะนั้นก็อยากให้ทุกท่านนะครับสบายใจในเรื่องของความปลอดภัยอาหารโดยเฉพาะเรื่องของไมโครท็อกซิน
สำหรับอาหารที่ผลิตขายนะคะไม่ว่าจะในประเทศเองจากโรงงานนะคะที่ได้มาตรฐานหรือผลิตเพื่อส่งออก จริงๆแล้วมาตรฐานเนี่ยเข้มงวดมาก โดยเฉพาะเรื่องของอะฟลาท็อกซิน มาตรฐานสำหรับอะฟลาท็อกซินเนี่ยกำหนดอยู่ที่ ยี่สิบ พี พี บี แล้วสำหรับออกราท็อกซินโดยเฉพาะในพริกเนี่ยกำหนดไว้ที่ สามสิบ พี พี บี เพราะฉะนั้นผู้ผลิตเองนะคะที่ได้มาตรฐานเนี่ยก็จะ aware อยู่แล้ว ประชาชนทั่วไปอย่าได้ตระหนกไปเลยในฐานะที่เป็นมหาวิทยาลัยนะคะ สถาบันวิจัยและพัฒนาแห่งมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เรามีฝ่ายเครื่องมือวิจัยทางวิทยาศาสตร์ ซึ่งเรา รับบริการในการวิเคราะห์นะคะด้วยนักวิจัยแล้วก็นักวิทยาศาสตร์ที่เชี่ยวชาญแล้วก็เครื่องมือที่ทันสมัย
เราให้บริการวิเคราะห์ทดสอบนะครับในด้านเกษตรและอาหารนะครับครอบคลุมทางด้านสิ่งแวดล้อมด้วยนะครับแล้วก็โดยเฉพาะเรื่องความปลอดภัยอาหารเราให้บริการการตรวจสอบสารพิษจากเชื้อรานะครับโดยเฉพาะอะฟลาท็อกซินออกคาท็อกซิน เอ รวมถึงสารพิษเชื้อราชนิดอื่นด้วยวิธีทาง อีไลซ่านะครับ เอช พี แอล ซี แล้วก็ ที แอล ซี นะครับซึ่งสามารถวิเคราะห์ในเชิงปริมาณได้
แล้วก็ห้องแลบเราก็ได้รับมาตรฐาน ไอ โซ สิบเจ็ดศูนย์ยี่สิบห้า ซึ่งประกันในเรื่องของความเที่ยงตรงในการวิเคราะห์ก็สามารถจะมาติดต่อที่เราได้นะคะ